โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนาว ฟิงไฟ เทจิออกจากกองไฟ หนาวหนาวพี่น้อง หนาวอีหลี ต้มน้ำอาบ บัดนี้ก็มาดังไฟจี่ข้าวจี่ ตำแจ่วอยู่กองไฟ แล้วก็ปิ้งปลาแห้ง พอกินข้าวแซ่บจักหน่อยอยู่พี่น้อง พอกินข้าวแซ่บจักหน่อย ฮะ มาตามสัญญาพี่น้อง ชุดประกบของผู้หวังดี ชุดล่าง งวดที่ผ่านมา เป็นจังใด งวดที่ผ่านมาเข้า 51 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันมีอยู่สองสูตร ผู้หวังดีเพิ่นให้มา เพิ่นเด่น 4 พอเพิ่นเด่น 4 มา แม่ครัวคิดว่า 1 กับ 2 นี่ 1 กับ 2 นี่มันบ่เคยหลุด แม่ครัวก็เลยเอามาจับกับ 567 นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ แม่ครัวก็เลยเอามาจับใส่ 567 ก็เลยเข้า 51 ตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาจับกัน 51 ตรงๆ รอบนี้ก็มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ สถิติ โอ้ย มันเต็มเนาะ ยับลงจัง นี่ สถิติหน่วยล่างของ โอ้ย บ่แม่นหน่วยล่างเด้อ เลขวิ่งล่างหรือว่าเลขเด่นล่างของผู้หวังดีนี่ เดินมายาวมากพี่น้อง บ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ มาได้ทั้งหน่วยและสิบ จักงวดนี่พี่น้อง ของปี 67 นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 งวดนี่ ของปี 67 นี่หลุดงวดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ 13 งวดหลุดไปหนึ่งงวด บาดนี้เข้ามาปี 68 หัวก็ได้สองงวดพี่น้อง เข้ามาปี 68 หัวก็ได้สองงวด อะ แม่ครัวสิจับชุดประกบให้เด้อบัดเด้อ นี่คือชุดประกบงวดที่ผ่านมา แตก 51 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า โอ้ เป็นหยังคือเฮ็ดหลายตัวแท้แม่ครัว ซ้ำ 11 12 ชุดนี่บ่หลายตัวพี่น้อง เพราะว่าหยัง ล่างอย่างเดียว เนาะ ชุดประกบล่าง ผู้หวังดี ผู้ใดเคยเบิ่งช่องแม่ครัวสิเห็นว่า ชุดล่างของผู้หวังดีเดินดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้ว 012 เด้อพี่น้องเด้อ จะประกบกับตัวใด เดี๋ยวแม่ครัวสิประกบให้ 012 อ่ะ พี่น้อง ชุดประกบล่างของผู้หวังดีเด้อพี่น้องเด้อ ชุดประกบล่างของผู้หวังดี ของผู้หวังดีเด่นมา 012 ติดบ่พี่น้อง ติด 0 ติด 1 ติด 2 อะ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ได้ทั้งหมด 13 ชุด งวดที่ผ่านมาได้จักชุด งวดที่ผ่านมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 งวดนี้มีตองพี่น้อง ตอง 22 กับ 11 ก็เลยเป็น 13 ชุด ได้ ชุดล่าง 13 ชุดเต็ม ก็สิงวดนี้คือได้หลายกว่าเก่าแม่ครัว มีตองเด้พี่น้อง เพราะว่าโตเด่นมากกะ 0 1 2 โตประกบกะ 12 สังเกตพี่น้อง ตัวประกบก็ 12 บาดนี้โตเด่นมากกะ 0 1 2 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับชุดประกบล่างของผู้หวังดีเด้อพี่น้องเด้อ ได้เท่าไร ได้ 13 ชุดเต็ม รอบนี้ซื้อตารางบ่เสียหลายพี่น้อง แค่ 13 ชุด เอางวดที่แล้วประกบได้แค่ 11 งวดนี้มีตองพี่น้อง ตอง 11 22 งวดนี้มีตอง ตอง 11 และ 22 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง มักตัวใด ห่วย ท่านให้แม่ครัวมัก แม่ครัวมักเลขติด 2 เด้อพี่น้องเด้อ 1 2 3 4 5 แต่ว่าแม่ครัวซื้อ แม่ครัวซื้อตัวใด สองตัวนี้พี่น้องไว้ 20 ใบ สองตัวนี้ อย่างละ 10 ใบ อันนี้แม่ครัวมักเป็นการส่วนตัว แต่แม่ครัวก็บ่ยังรู้ได้ว่าเลขสิออกตัวไหนภายใน 13 ชุดนี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวก็บ่ยังได้ว่าสิออกตัวใด แต่ว่าให้พี่น้องพิจารณาเอา เพราะว่าแค่ 13 ชุดล่างไม่ขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องขึ้นบน อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านไปจับสลากที่ถูกกฎหมายไว้ดิเนาะพี่น้องเนาะ ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาล มื้อนี้ลอตเตอรี่ก็มาอยู่ ว่าเจ้าของได้หลายแล้วก็เลยบ่เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง นี่คืองวดที่ผ่านมาแม่ครัวประกบได้ นี่ค่ะ เข้า 51 ตรงๆ งวดที่ผ่านมามันบ่มีเลขตองพี่น้อง รอบนี้มี 11 กับ 22 เลยเป็น 13 ชุดเต็ม สำหรับชุดล่าง อ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ